สุขสันต์วันคริสต์มาส Happy Christmas Boxing Day and Happy New Year's สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง การส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ของหุ้นรายตัว ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้ ทั้งนี้โดยการกดลิงก์เข้ากลุ่ม ซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอสามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Follow กันได้ จะได้ไม่พลาดการรับชม เมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมานำเสนอสู่สาธารณะ เราไปอัปเดต SET Index ก่อนจะไปส่องกราฟหุ้นที่น่าสนใจนะครับ SET Index ประจำวันอังคารที่ 24 ธันวาคม 2567 เซ็ตปิดไปที่ 1,394.67 จุด ปิดบวกไป 7.76 จุด คิดเป็นบวก 0.56% มูลค่าซื้อขายเบาบางนะครับ 30,000 กว่าล้านบาท โดยมีมูลค่าซื้อขายสุทธิ 34,447.81 ล้านบาท สถาบันเป็นกลุ่มเดียวนะครับที่อยู่ฝั่งซื้อ ซื้อไป 1,611.79 ล้านบาท ส่วนในฝั่งขายนักลงทุนต่างชาติ เทขายออกมา 1,193.06 ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ขาย 394.90 ล้านบาท และนักลงทุนภายในประเทศ นักลงทุนรายย่อย ขายนิดหน่อย 23.84 ล้านบาท เซ็ตเด้งขึ้นมา 2 วันซ้อนแล้วนะครับ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 1,400 จุด มีหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain ซึ่งมีมูลค่าซื้อขายกันมากที่สุด คือหุ้นท็อปบริษัทไทยออยล์ปิดราคาบวกไป 8% ราคาดีดขึ้นมา 2 บาท 25 สตางค์ยืนราคาที่ 27 บาท 75 สตางค์ซื้อขายสุทธิ 1,231 ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้น VGI ปิดบวกไป 5% ราคาดีดขึ้น 18 สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ 3 บาท 38 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 508 ล้านบาท ส่วนนอกนั้นก็มีการซื้อขายกันเล็กน้อย หุ้นที่น่าสนใจก็มีหุ้น KTMS เมื่อวันจันทร์ปิดราคาที่ราคาฟลอร์ วันอังคารดีดกลับปิดบวกไป 7% ราคาดีดกลับขึ้นมา 10 สตางค์ยืนราคาที่ 1 บาท 52 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 57 ล้านบาท หุ้นเซเป้ก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ ปิดบวกไป 5% ราคาดีดขึ้นมา 3 บาท 50 สตางค์ยืนราคาที่ 70 บาท 50 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 34 ล้านบาท หุ้น BE8 ปิดบวกไป 5% เช่นเดียวกัน ราคาดีดขึ้น 60 สตางค์ขึ้นมายืนที่ราคา 12 บาท 20 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 13 ล้านบาท หุ้น ROCTEC ปิดบวกไป 7% ราคาดีดขึ้น 8 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ราคา 1 บาท 10 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 53 ล้านบาท หุ้น AH Apico Hightech ปิดบวกไป 8% ราคาดีดขึ้นมา 1 บาท 20 สตางค์ ขึ้นมาจากแนวรับต่ำๆเลยนะครับ ยืนราคาอยู่ที่ 16 บาท 20 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 12 ล้านบาท ทางฝั่ง Top Loss หุ้น SCM ปิดราคาที่ฟลอร์เป็นวันที่ 2 ต่อเนื่องกันเลย ราคาร่วงลงมา 79 สตางค์ ยืนราคาที่ 1 บาท 81 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 600,000 บาทเศษๆส่วนหุ้นที่ติดใน Top Loss ซึ่งมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดก็ได้แก่หุ้น CCET ปิดติดลบไป 5% ราคาร่วงลงมา 55 สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ 9 บาท 30 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 958 ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้น True ปิดติดลบไป 2% ร่วงลงมา 30 สตางค์ยืนราคาที่ 10 บาท 90 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 700 ล้านบาท หุ้น Pro N ก็ยังร่วงต่อเนื่องนะครับ ปิดติดลบไปอีก 9% ร่วงลงมา 22 สตางค์ ยืนราคาที่ 2 บาท 20 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 50 ล้านบาท หุ้นเพิ่มสิน ในช่วงเช้าปิดราคาที่ราคาฟลอร์ แต่มาฟื้นตัวในช่วงบ่าย ปิดติดลบไปเพียง 2% ราคาร่วงลงมาเพียงสตางค์เดียว ยืนราคาอยู่ที่ 42 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 16 ล้านบาท หุ้น JTS ติดลบไป 3% ราคาร่วงลงมา 2 บาท ยืนราคาอยู่ที่ 57 บาท มูลค่าซื้อขาย 14 ล้านบาท หุ้น AMC ปิดติดลบไป 10% ร่วงลงมา 22 สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ 1 บาท 98 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 13 ล้านบาท หุ้น A5 ปิดติดลบ 3% ร่วงลงมา 10 สตางค์ ยืนราคาที่ 2 บาท 52 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 9 ล้านบาท หุ้นที่มี volume alert ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่ หุ้น KTMS Eureka และ Planet ส่วน volume alert ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่หุ้นเพิ่มสิน IVL และ BCH Impact ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่ CPALL CP Axtra และ PTT กลุ่ม CP กลับมาแล้วนะครับ CPALL ดีดขึ้นมา 1 บาท 25 สตางค์ ซื้อขายกันที่ 2,174 ล้านบาท CP Axtra ดีดขึ้นมา 1 บาท ยืนราคาที่ 28 บาท ซื้อขายกันที่ 889 ล้านบาท Impact ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่ Delta หุ้น True และ CCET สำหรับในวันคริสต์มาส การซื้อขายหุ้นก็คงจะคึกคักน้อยลง เดี๋ยววันนี้จะนำพาทุกท่านไปส่องกราฟหุ้นที่น่าสนใจ เรามาเริ่มกันที่หุ้นอาริน สิริแลนด์ หุ้นอารินลงมาพักตัวต่ำสุดอยู่ที่ 55 สตางค์ในช่วงกลางเดือนสิงหาคม 2567 จากนั้นผ่านการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 จากนั้นกลับตัว rebound และ reversal ขึ้นไปทำราคาสูงสุดไว้ที่1บาท53 สตางค์แล้วลงมาพักลึก แตะจุดต่ำสุดที่ 58 สตางค์ จากนั้นเด้งขึ้นแท่งเทียน 3 แท่งสุดท้ายปิดด้วยแท่งเทียนสีเขียวนะครับ ลักษณะแบบนี้สามารถเล่นเทรดเก็งกำไรได้แนวต้านอยู่ที่ 69 สตางค์แนวรับก็อยู่ที่ 58 สตางค์ แนวรับสุดท้ายอยู่ที่ 55 สตางค์ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 67 สตางค์ ราคาหุ้นก็ขึ้นมาเจาะแนวต้านแล้ว สามารถเล่นได้ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็ซื้อที่ Breakout ส่วนวิธีที่ 2 ซื้อ Buy on Dip ใครจะเข้าไปเทรดก็วางแผนในการเทรด เลือกตามวิธีที่ตนเองถนัด อย่าลืม Stop Loss อยู่ที่ 58 สตางค์ หุ้นไทยคมทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 10บาท40 สตางค์ ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม 2567 จากนั้น rebound กลับตัว ขึ้นไปทำราคาสูงสุดไว้ที่ 17 บาท แล้วถอยกลับลงมาพักตัวลึกที่ราคา 12บาท60 สตางค์ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน 2567 จากนั้น rebound ขึ้นไป ผ่านช่วงการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 3 ทำราคาขึ้นไปชนแนวต้าน 14บาท80 สตางค์ แล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทำราคาหลุดแนวรับสำคัญ 12บาท60 สตางค์ ลงไปลึกถึง 12บาท20 สตางค์แต่มีแรงซื้อคืนกลับมาได้ไวนะครับ แล้วเมื่อวานนี้วันอังคาร 24 ธันวาคม 2567 หุ้นเปิดราคาที่ 12บาท80 สตางค์ ขึ้นไปทำราคาไว้สูงสุดที่ 13บาท30 สตางค์ หุ้นไทยคมก็กลับตัวเด้ง rebound ขึ้นมาได้สวยงาม เทรดเก็งกำไรวาง stop loss ไว้ที่ 12บาท60 สตางค์ ส่วนแนวต้านด้านบนก็อยู่ที่ 14บาท80 สตางค์ หุ้น BE8 Beryl 8 Plus หุ้น dip ลงมาทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 12 บาท ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม 2567 จากนั้นประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 กลับตัวพุ่งขึ้นไปทำราคาสูงสุดไว้ที่ 21บาท20 สตางค์ จากนั้นลงมาพักลึก บริเวณแนวรับ 12บาท80 สตางค์ จากนั้นเด้งกลับขึ้นไปชนแนวต้านที่ 15บาท40 สตางค์ แล้วถอยลงมาหลุดโล หลุดแนวรับสำคัญที่ 12 บาท ลงมาทำโลใหม่ ราคาต่ำสุดที่ 11 บาท 30 สตางค์ แต่เมื่อวานนี้เด้งกลับคืนขึ้นไป ยืนที่ราคา 12 บาท 20 สตางค์ ก็ถือว่าเล่นเก็งกำไรได้ แนวต้านอยู่ที่ 12 บาท 80 สตางค์ แนวรับอยู่ที่ 11 บาท 30 สตางค์ Stop Loss อยู่ตรงนี้ไม่ควรหลุดลงมานะครับ ถ้าหลุดลงมาต้อง Stop ออก เนื่องจากจะลงไปทำราคา New Low หุ้น VGI ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Week VGI ลงมาปรับฐานต่ำสุดอยู่ที่ 1 บาท 20 สตางค์ จากนั้น rebound กลับตัวเป็นขาขึ้น ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3 บาท 38 สตางค์ กำลังขึ้นไปจ่อแนวต้านแล้วนะครับ แนวต้านใน Time Frame Week นี่ก็อยู่ที่ 3 บาท 46 สตางค์ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูรายละเอียดใน Time Frame Day หุ้น VGI กลับตัวได้สวยงามมาก ปัจจุบันอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น หุ้น VGI ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 1 บาท 20 สตางค์ ในช่วงกลางเดือนมิถุนายน 2567 แล้วก็กลับตัวเป็นขาขึ้น ขึ้นมาตามลำดับ เมื่อวานนี้หุ้น VGI เปิดราคาที่ 3 บาท 20 สตางค์ ขึ้นไปทำราคาสูงสุดไว้ที่ 3 บาท 40 สตางค์ ทะลุผ่านแนวต้าน 3 บาท 32 สตางค์ขึ้นไปได้ ปัจจุบันยืนราคาที่ 3 บาท 38 สตางค์ สายเทรดเก็งกำไร แนวต้านอยู่ที่ 3 บาท 46 สตางค์ แนวรับที่ 1 อยู่ที่ 3 บาท 10 สตางค์ ถ้าหลุดแนวรับนี้ก็จะมีแนวรับที่ 2 อยู่ที่ 2 บาท 74 สตางค์ ส่วนแนวรับสุดท้าย 2 บาท 24 สตางค์ ถ้าหลุดแนวรับสุดท้าย จะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลง สายเทรดเก็งกำไร ถ้าหลุดแนวรับที่ 3 บาท 10 สตางค์ ก็ควรจะ stop loss ออกมาก่อนนะครับ มารอซื้อตามแนวรับต่ำๆ Buy on dip ที่ 1 2 บาท 74 สตางค์ Buy on dip ที่ 2 อยู่ที่ 2 บาท 24 สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้ก็ไม่สวยแล้วจะกลับเป็นขาลง หุ้น ROCTEC ราคาหุ้นเริ่มมาจาก 70 สตางค์ แล้วก็เปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้น ในช่วงต้นเดือนมิถุนายน 2567 ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ มาทำราคาพุ่งขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ขึ้นไปทำราคาสูงสุดไว้ที่1 บาท 30 สตางค์ จากนั้นก็ลงมาพักลึก หลุดแนวรับสำคัญ ลงมาต่ำสุดที่ 83 สตางค์ จากนั้นเด้งขึ้นไปใหม่ ผ่านแนวต้าน 1 บาท ขึ้นไปชนแนวต้าน1 บาท 14 สตางค์ แล้วถอยกลับลงมา ไม่หลุดราคา 1 บาท เมื่อวานนี้หุ้นเปิดราคาที่ 1 บาท 3 สตางค์ ขึ้นไปทำไฮสูงสุดไว้ที่ 1 บาท 12 สตางค์ ท้ายตลาดลงมาปิดที่ราคา 1 บาท 10 สตางค์ ในวันนี้เล่นเทรดเก็งกำไร แนวต้านแรกก็อยู่ที่ 1 บาท 14 สตางค์ แนวรับอยู่ที่ 1 บาท แล้วก็ถือว่าเป็นราคา stop loss ด้วย ถ้าหลุด 1 บาทก็ออกมาดูเชิงก่อน แนวซื้อ buy on dip ก็อยู่ที่แนวรับสุดท้าย บริเวณราคา 83 สตางค์ หุ้น CCET Qualcomm Electronics หุ้นก็อยู่ในขาขึ้นชัดเจนเลยนะครับ ทำราคาสูงสุดไว้ที่ 11 บาท ในปัจจุบันหลุดแนวรับ 10 บาท ลงมายืนราคาอยู่ที่ 9 บาท 30 สตางค์ เล่นเทรดเก็งกำไร ซื้อ Buy on Dip ที่ 9 บาท ถ้าหลุด 9 บาท Stop Loss ออกมาก่อน ลงมารอที่ 8 บาท 5 สตางค์ แต่ถ้าไม่หลุด 9 บาท ก็ถือขึ้นไปลุ้น ทดสอบแนวต้านแรก 10 บาท แนวต้านถัดไป 11 บาท หุ้น True บริษัท True Corporation หุ้น True อยู่ในขาขึ้น ขึ้นไปชนแนวต้าน 12 บาท 40 สตางค์ ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ ถอยกลับลงมาพักตัวที่ 11 บาท แล้วเด้งกลับคืนขึ้นไปใหม่ จากนั้นร่วงลงมาหลุดแนวรับ 11 บาท ลงมาต่ำสุดที่ 10 บาท 30 สตางค์ เมื่อวันศุกร์ของสัปดาห์ที่แล้ว ส่วนเมื่อวันจันทร์ทำราคาทะลุแนวต้าน 11 บาทขึ้นไป แต่เมื่อวานนี้วันอังคาร ร่วงลงมาหลุดราคา 11 บาท ลงมาอยู่ที่ 10 บาท 90 สตางค์ หุ้นทรูก็สามารถเล่นเก็งกำไรได้นะครับ แนวต้านก็อยู่ที่ 11 บาท แนวรับก็อยู่ที่ 10 บาท 30 สตางค์ แล้วก็ถือว่าเป็นแนว stop loss ถ้าหลุดตรงนี้จะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลง ในช่วงคริสต์มาสก็คงจะมีการเทรดหุ้นค่อนข้างเบาบาง ฝรั่งก็ปิดหยุดแล้ว ส่วนตลาดหุ้นไทยก็ยังคงเปิดทำการต่อไป วันสุดท้ายของการเทรดในปีนี้ ก็จะไปสิ้นสุดในวันจันทร์ของสัปดาห์หน้า จากนั้นก็ไปเจอกันช่วงหลังปีใหม่ ก็สุขสันต์วันคริสต์มาส ขอให้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ